กะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกันอยู่โคกอยู่ป่าคือเก่าครับพี่น้อง หลังจากคลิปที่แล้วครับ คลิปที่แล้วผมไปหาเห็ด ไปหาเห็ดปวกครับ ไปหาเห็ดปวกก็ได้พอได้แกงครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็เป็นการมาหาเห็ดดอกครับ หรือว่าเห็ด เป็นเห็ดละโงก เป็นเห็ดละโงก เห็ดเผิ้งครับ ได้บ่ได้หรือจั่งใดก็จั่งไปเบิ่งนำกันครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันว่าจะได้จักดอกครับ นี่ครับ ก็ย่างมาตั้งไกลครับ ย่างมาโดนครับ ก็บ่ทันเห็นดอกหนึ่งครับ เพิ่งมาเห็นดอกหนึ่งครับ โดนๆ จั่งเห็นดอกหนึ่งครับ นี่ครับ เป็นเห็ดเผิ้งแดงครับ เป็นเห็ดเผิ้งแดง ดอกบานแล้วครับ ดอกบานก็เอาครับพี่น้อง นี่ครับ หลังจากย่างมาไกลครับ ย่างมาไกลๆ จั่งเห็นอีกดอกหนึ่งครับ ตอนนี้มาเห็นเห็ดละโงกครับ นี่ครับ เป็นเห็ดละโงก นี่คือเห็ดละโงก เป็นเห็ดละโงกขาวครับ เห็ดละโงกขาวสองดอกครับ สองดอกหรือว่าสองจูมครับ สามครับ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ดอกหนึ่งครับ มาเห็นอยู่นี่สามจูมครับ เป็นเห็ดละโงกขาวครับ เดี๋ยวจะเอาครับ นี่ครับ เห็ดละโงกขาว นี่ครับ นี่ครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมาหาเห็ดละโงกเป็นมื้อแรกครับ เป็นมื้อแรกเทื่อแรกครับ ก็บ่ได้กะต่ามานำครับ บ่ได้กะต่าได้หยังมานำครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ถือว่ามื้อนี้ก็เป็นสามดอกแรกแหกหมานของเห็ดละโงกครับ ของมื้อนี้หรือว่าของปีนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เป็นเห็ดเผิ้งหวานครับ เป็นเห็ดเผิ้งหวานดอกหนึ่งครับ เพิ่นอยู่ดอกเดียวครับ นี่ครับ อยู่ดอกเดียวแบบโดๆ เลยครับ อยู่ดอกเดียวแบบโดๆ นี่ครับ ดอกกำลังงามครับ นี่ครับ ก็ดอกใหญ่ครับ มีแมงไม้มากินพร้อมครับ ก็ค่อนข้างที่จะหาอึดหายากครับพ่อแม่พี่น้อง ปีนี้เห็ดเกิดน้อย บ่คือปีกายนี่ครับ ปีกายนี่เห็ดเกิดหลายครับ นี่ครับ เป็นดอกที่สองครับ ดอกที่สองของเห็ดเผิ้งหวานที่หามื้อนี้ครับ หาเห็นมื้อนี้ครับ แต่ว่าก็ดอกใหญ่ดอกบานแล้วครับ นี่ครับ ดอกบานเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกบานดอกใหญ่เลยครับ ดอกใหญ่ๆ นี่ครับ ดอกนี่ใหญ่อีหลีครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่าบานแล้วครับ กินได้หรือบ่ได้หรือจั่งใดก็เอาไว้ก่อนครับ เอาไว้ก่อน เพราะว่าหาอึดหายากครับ นี่ก็เป็นเห็ดเผิ้งครับ เป็นเห็ดผึ้ง แต่ว่าก็เพิ่นก็จะเน่าแล้วครับ เพิ่นก็จะเน่าแล้ว เพราะว่าเพิ่นถืกฝนครับ นี่ครับ เป็นเห็ดเผิ้งข้าวหวานครับ มาเด้อขวัญเอ้ย นี่ครับ มาเห็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งนกยูง นี่ครับ เป็นเห็ดผึ้งนกยูง อยู่ดอกเดียวโดโดครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งครับ นี่ครับ เป็นเห็ดผึ้งนกยูง นี่ครับ ดอกเดียวครับ ดอกกำลังงามครับ ดอกกำลังสวยสวย นี่ครับ หองก็ได้ดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งนกยูง นี่ก็เป็นเห็ดเผิ้งครับ เห็ดเผิ้งคือกันครับ แต่เป็นเห็ดเผิ้งสาดครับ โอ้ นี่ครับ ขาบักใหญ่เลยครับ ขาบักใหญ่ที่หลงเหลือ หลงเหลือที่เพิ่นเอาบ่เบิดครับ เพิ่นบ่เห็นครับ นี่ครับ นี่เป็นเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งข้าวหวานครับ หรือว่าเห็ดผึ้งหวาน นี่ครับ เป็นเห็ดเผิ้งหวาน นี่ครับ ก็วิธีหาเห็ดครับ ก็จะหาไปนำจังซี่แหละครับ ในป่าแนวนี้ครับ ป่าก็อาจจะฮกแน่ครับ ป่าก็อาจจะฮก เพราะว่าไฟบ่ได้ไหม้ครับพี่น้อง ก็หาไปเรื่อยๆ ก็ค่อนข้างที่จะหาอึดครับ ก็ค่อนข้างจะหาอึด หาบ่มีครับ ภาษาบ้านเฮาก็เลยหาว่า ก็ใช้คำว่าหาอึดครับ มันบ่ค่อยมีครับ นี่ครับ นี่มาพ้ออีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็ด เป็นเห็ดเผิ้งครับ นี่ครับ ก็ดอกบานเพิ่นแล้วครับ นี่ครับ ดอกบานก็ดอกใหญ่ครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ แต่ว่าก็หายากครับ โดนๆ พ้อเทื่อหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเห็ดเผิ้งครับ เป็นเห็ดผึ้ง น่าจะเป็นเห็ดเผิ้งข้าวหวานครับพี่น้อง ก็ค่อนข้างจะอยู่ฮกแน่ครับ เป็นดอกจีเพิ่นครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็สำหรับดอกนี้ก็ยังน้อยๆ อยู่ครับ กำลังจีงามๆ ครับ ครับ ก็มาพ้ออีกละดอกหนึ่งครับ เป็นเห็ดเผิ้งนกยูงครับนี่ นี่ครับ ดอกบานครับ แต่ว่าก็บ่ใหญ่ปานใดครับ นี่ครับ ก็เป็นเห็ดเผิ้งแดงครับ เห็ดเผิ้งแดงดอกน้อยๆ ครับ ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ ก็บานนะครับ นี่ครับ ดอกน้อยๆ นี่ก็มีอีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ ดอกน้อยๆ เพิ่นอยู่ข้างลุ่มครับ อยู่ในดิน ขึ้นจากดินบ่ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเห็ดผึ้งแดง ดอกน้อยๆ บ่งามจักดีครับพี่น้อง ครับ ก็อย่างที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นครับพี่น้อง ก็การหาเห็ดก็จะหาค่อนข้างที่จะหายากครับ โดนๆ ก็จะพ้อดอกหนึ่งครับ นี่ครับ ก็ลุ้นนำกันว่าจะได้แกงบ่ได้แกงมื้อนี้ครับ นี่ครับ ก็เป็นเห็ดเผิ้งคือกันครับ แต่ว่าจะเป็นเห็ดเผิ้งสาดครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดเผิ้งสาด นี่ครับ นี่ครับ ก็เป็นอีกดอกหนึ่งที่เป็นเห็ดเผิ้งสาดครับ แต่ว่าเพิ่นถืกฝนครับ เพิ่นบานแล้วเพิ่นถืกฝน เพิ่นก็มีสภาพแนวนี้ครับ ก็บ่เอาครับพี่น้อง นี่ครับ ก็สำหรับดอกนี่ก็น่าจะเป็นเห็ดเผิ้งหวานครับ นี่ครับ เป็นเห็ดผึ้งหวาน นี่ครับ ก็รอดสายตาคนครับ เพราะว่าคนมาหากันหลายอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าผมก็บ่ได้ถ่ายภาพบรรยากาศที่พ้อคนให้เบิ่งครับ นี่ครับ ก็สำหรับมาหาเห็ดมื้อนี้ผมก็จะได้สรุปให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ได้ถุงหนึ่งครับ ได้ถุงหนึ่ง เพราะว่ามื้อนี้ก็บ่พร้อมครับ บ่พร้อมที่จะเอากะต่าครับ เพราะว่ามีแต่คนมาหาครับ มาหาเพิ่นว่าเพิ่นได้ ผมก็เลยมาลองหาเบิ่งครับ นี่ครับ ก็จะเป็นเห็ดละโงกครับ เห็ดละโงกกับเห็ดเผิ้งครับ นี่ครับ ก็ได้แกงหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับ ก็สำหรับคนมาหาเห็ดก็มีหลายครับพี่น้อง มีหลายคนครับ มีพ้อเป็น 20 30 คน ก็เห็ดก็น้อยๆ เห็ดน้อยๆ ก็ต่างคนต่างหาครับ ก็ได้คนละเล็กคนละน้อยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ ก็พ้อกันคลิปหน้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ